สวัสดีครับอาจารย์ วันนี้ก็ มาต่อนกด้วยครับ มีเวลา2 ชั่วโมงครับ ว่างบ่าย 3ครับ วันนี้มากับ เจ้าสามเซียนครับ เจ้าสามเซียนมาฝึกอีกครับ ลองเบิ่งครับอาจารย์ สิเป็นได นี่ก็บ่าย 3กว่าแล้วครับ ลองเบิ่งนะครับอาจารย์ ติดตามต่อไปครับ นี่นะครับอาจารย์ ขึ้นเจ้าสามเซียนแล้วนะครับ เสียงนก กุกหนึ่ง กุกหนึ่งขันอยู่หั่นครับนะครับ มีเสียงนก กุกหนึ่งขันอยู่หั่นครับ ไปอาจารย์เราดุนครับ มาแล้วครับอาจารย์นกมาแล้ว แต่ว่า เจ้าสามเซียนสิเอิ้นเขาบ่เด้อครับ เพิ่นก็เป็นนกไม้อยู่ครับอาจารย์ นั่นเสียงนกป่าครับ แต่ว่าท่านหอมตุนอยู่ แต่มาตุนเทียมแล้วครับ ลองเบิ่งว่าเพิ่นสิเอิ้นได้บ่ เพิ่นก็เป็นนกไม้นะครับอาจารย์ ลองทุนไปครับอาจารย์เอ้ย เขาอยู่บ่น้ออาจารย์ ใกล้สุดท้ายแล้วครับสิค่ำแล้วครับ นกบ่คือแล้วครับ อาจารย์ก็สิค่ำแล้ว พาอาจารย์เบิ่งไก่ป่าแล้วครับ ครับ มันก็เป็นบ่ครับอาจารย์ ไก่ป่าเป็นหมู่เลยครับ บ้านผมก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ด้วยครับอาจารย์ ไก่ป่าก็มีนะครับ ค่ำแล้วครับ อาจารย์ก็สิได้ปิดคลิปแล้วครับบัด มันปิดคลิปให้อาจารย์เบิ่งไก่ซะก่อน นี่คือไก่ป่านะครับอยู่ทั้ง อยู่ ไฮ่ครับอยู่ไฮ่ติดภูเขาครับ นี่ครับ มัน 10 กว่าตัวนี่นะครับ ครับ บรรยากาศตอนแลงนะครับ กับเจ้าสามเซียน เจ้าสามเซียนออกเทื่อที่สองกะยังบ่ทันมีหยังดอกครับ ก็ฝึกไปเรื่อยๆ ครับอาจารย์ ครับ พาอาจารย์เบิ่งฝูงไก่ป่าครับ นะครับ โทรศัพท์ก็ซูมได้ส่ำนี้ครับ มันอยู่คนละฝั่งครับอาจารย์ ก็สิได้ปิดคลิปแล้วครับอาจารย์บัดนี้ ค่ำแล้วครับ ตะเว็นก็สิลงนะครับ ก็บ่มีหยังหรอกครับอาจารย์ มาฝึกเจ้าสามเซียนครับ มีเวลาก็ออกมาฝึกเบิ่งครับ เพิ่นก็เล่นดีอยู่ครับอาจารย์ แต่ก็ยังบ่ทันมีเชลยอยู่เด้อครับ ครับ บรรยากาศ อาจารย์เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับ ออกฝึกนก ก็พอได้ลุ้น พอได้เสียวนะครับอาจารย์ ก็ยังบ่ทันมีเชลยอยู่ครับ ก็ฝึกไปเรื่อยๆ ครับ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ